คุณพ่อของคุณ Kimberley ครับเมื่อวานช่อง3ของเราก็เป็นเจ้าภาพในพิธีสวดพระอภิธรรมศพเป็นคืนที่3ครับ คุณประวิทย์คุณหลีอรัญญามาลีนนท์คณะผู้บริหารผู้จัดละครและเพื่อนดารารวมไปถึงคุณหมากปรินนะครับ ก็เดินทางไปร่วมฟังสวดด้วย คุณ Kimberley ยังอยู่ในอาการโศกเศร้าครับแล้วก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์เป็นครั้งแรกโดยได้ขอบคุณทุกกำลังใจจากทุกคนที่ส่งมาให้ครับ ฟังเสียงสัมภาษณ์ Kimberley กันหน่อยครับ
ก็อยากจะขอบคุณทุกๆคนมากๆนะคะ ที่ส่งกำลังใจให้ทั้ง ใน IG ทั้งตอนที่คุณพ่อเข้ารับการรักษาตั้งแต่ตอนนั้น แล้วก็จนตอนนี้ก็ วันที่ 3 แล้ว ทุกคนก็มาให้กำลังใจกันเยอะมากๆค่ะ ก็อยากจะขอบคุณผู้ใหญ่ด้วยนะคะที่ เป็นเจ้าภาพนะคะ แล้วก็ ยังเหลืออีก 4 วันข้างหน้า ก็อยากจะขอบคุณทุกคนมากๆที่ส่งกำลังใจให้ค่ะ <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไรค่ะ